ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ สวัสดีค่ะ จะมีคนมาดูเราไหมนะ หรือว่าเขาไปดูรุ่นหกกันหมดแล้ว วันนี้ชงมัทฉะเรียบร้อย <gasps> ขอบคุณของขวัญนะเกบ ขอบคุณของขวัญนะคะ มัทฉะบูดบูดมัทฉะบูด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  สวัสดีร้านซูชิสายพันธุ์เจ้าหนึ่งกิน หนูก็เพิ่งไปมาวันก่อน <laughs> กินบ่อยมากเลยอะช่วงเนี้ย หนูรู้สึกว่าวันนี้หนูแต่งหน้าสวยมากทุกคน เพราะว่าหนูได้ palette ไปด้วย ใส่รอสระอีดีกว่า But check brings the boys in the phone never. ไงว่าคุณเลยค่ะงานช่วงนี้ ไม่เลยเพราะว่าปิดเทอมแล้วครับ มันชาบูดบูดเฮ้ย ไม่ใช่ กินหมูก็ได้ <laughs> เมื่อวานเราก็เพิ่งกินมา พี่ชื่อแจลลี่ค่ะ กดเทเตอร์แล้วเจอกันวันอาทิตย์หน้า เจอกันแล้ว คิดถึงโมเน่เหมือนกันหนูก็ไลน์ไปหาโมเน่บอกว่าคิดถึงมาก ไม่กินเลยทุกคนหนูกินเยอะมาก หนูไปกินซูกิยากิมา ที่เซ็นทรัล สอบเสร็จเมื่อไหร่สอบเสร็จแล้วค่ะเย้ปิดเทอมแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องไปโรงเรียนแล้ว สอบวันจันทร์พุธศุกร์ที่แล้ว หนูกลับมาหนูเพิ่งกลับมาแล้วก็ง่วง My milkshake brings the water to like it's better than yours and it's better than no. เย้ได้พักแล้ว สถานีต่อไปมหาลัยที่เรารัก แผ่นรีเทนเนอร์สีอะไรคะ สีเงินค่ะ แล้วก็ข้างล่างเป็นสีนีออนพิงค์ อยากเล่นมากคอนเทนต์กระโดดขาเดียว อยากเล่นอีก ก่อนหน้านี้เล่นแต่ว่าไม่ใช่แผ่นเสียงอันนั้นอะแต่หนูชอบมากที่แพนเค้กเล่นกับพี่ฮูป หนูชอบมากสนุกทุกคนคือหนูเพิ่งรู้ว่าคือก่อนหน้านี้คือหนูแต่งหน้าแบบไม่ได้ใช้ glitter ใช่ไหมเนี่ยมันจะวิงวิงแล้วครั้งนี้หนูใช้ทุกคนหนูรู้สึกว่า ครั้งหน้าหนูต้องใช้แล้วติดใจมาก ปกติหนูก็ไม่ได้ปัดคิ้วตรงนี้หนูปัดก็รู้สึกว่า เลิศเลยล่ะ วันนี้เมคอัพเลิศมากคือแบบว่า ไม่มีอะไรหลุดออกจากหน้าเลย ขนตาใหม่ด้วย เพราะว่าเปลี่ยนมาสคาร่า เปลี่ยนทุกอย่างเลย ใจจะมาเดินเดินมาเล็กก็ธรรมดานั่นนั่นก็ธรรมดานั่นผมมาเป็นสตาร์ ใช่วันเกิดรูปเอมมี่เยอะมาก เยอะมากคือหนูขนมาแบบว่า ไม่พอทุกคน คือแบบว่าคือมันหมดแล้วแต่ว่าหนูต้องเอามาอีกต้องหามาอีกอะ ในห้องเปิดไฟได้ไหม เปิดไม่ได้เพราะว่า <laughs> หนูเป็นหมาป่าเดียวดายหนูไม่สามารถเปิดไฟได้ไม่งั้นหนูจะแบบ ร้อนรุ่มร้อนรุ่มในหัวใจ สอบทำได้ไหม ทำได้แน่นอนเพราะอะไรล่ะ เพราะเราจดสรุปไงแล้วก็จดสรุปเองแล้วก็ออกข้อสอบเอง <laughs> ไม่ใช่ข้อสอบมันออกตามที่หนูแบบว่าทำเยอะมากทุกคน บอกเลยนะคะใครที่เรียนเรื่องขุนช้างขุนแผนกับคนที่ เรียนเรื่องสามก๊กนะคะม.6 ก็สามารถ มาขอสรุปกันได้นะคะ ไม่รู้คร่าวๆอันที่หนูเป็นคนทำ อันนี้ญี่ปุ่น แต่ว่าหลังจากนี้ไม่ได้ทำเพราะว่าแบบว่ามีเพื่อนที่เขาแบบทำแล้วอะไรเงี้ยก็เลยมาอ่านของเพื่อนคนอื่นแทน จริงๆคะแนนสอบของ BNK ออกมา นานแล้วนะทุกคน มันจะมาเปิดเผยกันดีเหรอ ข่าวของหนู ได้เอา หนูได้ สิ่งอุ๊ยแฟนที่เกาหลีก็ตั้งตารอมาสักกะเฮ้ย 정말 감사합니다. 진짜 행복해요. 감사합니다. <laughs> พูดอะไรดีภาษาเกาหลี ใช่ เป็นฟิล์มกระดาษ โอเคเธอเอ๊ะยากจัง อ่านว่าอะไรอย่างนี้
저희의
저희의 새 싱글도 많이 기대해 주시고 응원해 주세요. 부탁드립니다. 네. <laughs> ชอบท่อนไหนของมาสกา Confession มากที่สุดเราจะมาเปิดกัน อุ๊ย เปิดเพลงนี้ค้างไว้พอดี เออมันเป็นท่อนหลังๆ นี่หนูชอบท่อนนี้
きっと誰もがノーマーク
อ้าวไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
どこにもい
อืมหนูชอบท่อนนี้
きっと誰もがノーマークだったんじゃないか人差し指その先には思いもよらない意外な人物。なんで私なのか、まさかのこれでしょあなた。
อืม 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 โอ๊ยมือ เพลงมันใหม่ดีดีไหมคะพอดีขึ้นฟีด อ๋อบอกเลยว่าดีเลิศมากค่ะตอนนี้กี่วิวแล้วเนี่ย ตอนนี้กี่วิวแล้วเนี่ย 930,000แล้วนะคะทุกคนว้าว <laughs> สวัสดี ไปถึงมันก่อนเนาะ ร้านวิวทำอะไรดีโอ้ร้านวิวบอกไปเรียบร้อยแล้ว ไฮครับ บอกเลยว่ายิ่งใหญ่เกรียงไกรมากนะคะ ที่สุด หนูดูแฟนแคมเอมมี่ตอนโชโจ ที่ไปส่งนี้ วันนี้หาไปกี่รอบแล้วไม่รู้เหมือนกัน ช่วงนี้เป็นไงบ้างช่วงนี้ก็เพิ่งสอบ final เสร็จค่ะคะแนนก็เริ่มออกมาบ้างบางวิชา เช่นญี่ปุ่นเป็นต้นก็บอกเลยว่า เลิศเลยล่ะเลิศเลิศเลยล่ะเลิศเลิศเลยล่ะ ตอนนั้นหนูอายุ14เลยตอนนี้หนูอายุ17แล้วนะทุกคน แต่ว่าก็ยังไม่อยากโตหรอกนะ ใครอยากโตไม่รู้แหละแต่เราไม่ อาจจะยังนะ เพลงเดรุ่นของชอบท่อนไหนหรอ หูหนูเข้ามาคือหนูม.3ตอนนี้จะขึ้นมหาลัยแล้ว ชอบท่อนไหนどうしても君が好きだว้าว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  อยู่ไหนเนี่ย ชอบท่อนของฮิโรมิที่เสียงเขาเล็กๆน่ารักน่ารัก หาก่อน นี่อันนี้ อยากเต้นมาก พรุ่งนี้สอบแล้วขอสองชั่วโมง ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ยแอบดูเหรอ แอบดูเหรอจริงเพลงเลิศ เพลงเลิศอยากเห็นแล้วเนี่ยอยากดูแล้ว เขินน่ะ เขินอ่ะไม่รู้ทำไม แอบดูมีคนแอบดู
僕の想いを通り過ぎる電車にかき消されたって君に届くと信じている。好きになるってその衝動は止まらない。何億分の1くらいの奇跡なんだ。心の中の遮断機が上がって
เที่ยวไหนมา หนูไป อิซูกิยากิมาทุกคนซูกิยากิ อร่อยมากเลย ถ้าหนูรู้สึกว่าหนูกินน้อยลงมากอะแบบว่าแบบอิ่มไวมาก ใช่หนูอยากเต้นมากแบบว่ารอ หนูได้เดบิวต์แล้วก็รอไปออกโรดโชว์ก็จะ อยากเต้นอยากเต้น อยากเต้นอยากเต้น อร่อยหอม <laughs> ถูกซูกิยากิอร่อยมาก I love you so much ชิง20เพลงนี้ดูเพลงเลย น้องใช่ไหม ใช่เลยล่ะ คือวันนี้ทุกคนแบบว่าตอนที่หนูออกไปใช่ไหม คือหนูแค่ออกไป BTS ยังแบบว่าถนนแบบว่า เป็นทะเลเลย ทะเลกรุงเทพเลย ปฏิบัติไม่รู้ค่ะ ไปแบบว่าปุบปับรับโชค ที่สุดในโลก สนุกมาก I love เลยล่ะ อือหือ เจลลี่ เรียกทำไมจ๊ะ ทะเลกรุงเทพ For real สวัสดี ใช่อีกนิดคือว่ายน้ำจริง วันนี้ไปวิ่งมาเจอคนใส่เสื้อแฟนปีมีชื่อแกด้วย ขอบคุณนะ ตอนนี้คนไลฟ์เยอะมากจริงเหรอ ขอบคุณทุกคนที่ยังดูหนูนะ ขอบคุณทุกคนที่ยังมาดูกันถึงแม้ว่าหนูจะไม่ค่อยสำคัญเลยก็ตาม ถ้างั้นเดี๋ยวสัก ตอนนี้21นาทีเดี๋ยว23หนูไปดีกว่า ฝนตกแต่ว่าตอนนี้ไม่ตกแล้ว ถ้าให้หนูออกไปคือแบบตกหนักมากคือทะเลกรุงเทพมากบอกเลย ปีหน้าอยากทำอะไรหรอปีหน้าอยากมีมหาลัย อยากมีมหาลัยก่อนแล้วอะไรจะเกิดขึ้นขอ ไว้ขอนึกก่อนที่ เอ้ยไว้ขอนึกหลังจากที่มี CUBT นะทุกคน ทุกคนมาหากันด้วยนะ BT มีสเตย์วันเกิดพี่ครูรูปด้วยนะ ก็ไป เอ้ย เพิ่งมา ก็มานานแล้วนะ เด็ก69ต้องรอด สาธุค่ะ ขอบคุณนะคะ มาหากันด้วยนะบีที ตอนแรกหนูว่าจะร้องเพลง แต่ว่า ไลฟ์หน้าละกันตอนนี้ไม่ได้เจอคิดถึงนะคิดถึงเหมือนกัน กลับบ้านสุดๆไม่ได้กลับเลย ไม่ที่นี่แหละ ที่นี่คือบ้านหนู ไม่งั้นหนูจะเป็น homeless นะ โอเคทุกคนหนูไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน บ๊ายบาย